สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรดประจำวันพุธที่ 21 เดือน 10 นะคะสำหรับตลาด tfex set50 ในวันนี้ ใครที่ถือฝั่งลองอาจจะพอได้กำลังใจบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นวันแรกที่เริ่มมีแท่งเขียวหลังจากที่แดงมาติดต่อกัน 5 วันติดเลยนะคะ แต่ว่าระยะการวิ่งเนี่ยแล้วก็ทรงของมันยังดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ พรุ่งนี้อาจจะขึ้นแรงไปเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะลงต่อ ยังไงเราต้องรอติดตามในวันพรุ่งนี้ว่าตลาดจะเฉลยไปทิศทางไหนกันอีกทีนึงนะคะ ซึ่งอย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันเทรดวันสุดท้ายก่อนที่จะปิด long weekend เพราะฉะนั้นใครจะห่อสถานะอะไรเนี่ยอย่าลืมดูแลป้องกันความเสี่ยงกันไว้ให้ดีด้วยนะคะ และทางด้านของตลาดทองคำนะคะ ราคาก็วิ่งไปในทิศทางที่เราคาดการไว้เลยนะคะ ลองไปดูการวิเคราะห์กราฟทองคำกันดูนะคะ เผื่อจะได้เป็นไอเดียในการวางแผนเทรด และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ช่วงท้ายตลาด tfex ตอนนี้ก็ 4:48 น.นะคะ confirm ว่า set50 วันนี้ปิดวันแรกเขียวนะคะ ที่ 765.1 วันนี้ได้เห็นสีเขียวเป็นวันแรกหลังจากที่แดงมาหลายๆวัน 5 วันติดกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับ tfex วันนี้เป็นยังไง ซีรีส์Z20 นะคะ ตอนนี้ยังวิ่งอยู่ที่ 763 ค่ะ ก็ห่างกับตัว set50 Spot อยู่ประมาณ 2 จุดนะคะณตอนนี้ เรามาดูในแท่ง Day กันนะคะ ว่ามันเขียวขนาดไหน ทางซ้ายมือสุดนี้ ก็เขียวนิดๆนะคะ เขียวไม่เยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาเปิดเนี่ย เหมือนลักษณะมีการเปิดแก็ปขึ้นไปนิดนึง ถ้าเทียบจากราคาปิดนะ เพราะว่าถ้าดูตรงทางไส้เทียนของเมื่อวานเนี่ยยังอยู่ในโซนเดิมอยู่ แต่ถ้าดูจากราคาปิดเมื่อวานเนี่ย ราคาเปิดในวันนี้กระโดดขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่แท่งมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ ยังจิ๋วๆอยู่หน่อยนะคะ แต่พยายามอยู่ งัดอยู่ ตอนนี้อยู่โซนแบบ อยู่โซนไฮของเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราซูมมาดูใน time frame 60 นาทีตรงกลาง เราจะเห็นค่ะว่า มันทำไมมันเหมือนมันยังยึกยักอยู่ตรงนี้ ก็เพราะว่าชุดนี้นะคะที่มันขึ้นมา อันนี้คือเป็นนี่นะก้อนนี้เขียวๆ ก็คือตอนเช้านี่เปิดเสร็จ ขึ้นมาก่อนนะ ขึ้นมาเสร็จแล้วก็มาชนแนวนี้ แนวนี้คืออะไร ทำไมมันถึงมาชนแล้วยังย่อลงไปก่อน เห็นไหมคะ มีการย่อลงไป ก็คือแท่งที่เมื่อวานนี้มันขึ้นมาเห็นไหมคะ มันปื้ดขึ้นมาเสร็จ เสร็จแล้วมันลงไป โดนสวนกลับลงไป ก็คือไฮอยู่แถวๆนี้แหละ แถวๆ765 แถวๆนี้นะคะ มันก็มาย้ำตรงที่เดิมอีก แล้วย่อลงไป และตอนนี้ยกตัวกลับขึ้นมาใหม่นะ ช่วงท้ายตลาดตรงนี้ค่ะ แต่ก็ คิดว่านะ ตอนนี้มันเหลือเวลาประมาณ 6 นาทีเท่านั้นคงยังไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าตัว set50 Spot ก็ปิดไปแล้วนะ มันน่าจะยังไม่ได้ลากไปตอนนี้ ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีนึงนะคะ สำหรับฝั่ง long อย่างเราที่เมื่อวานมีเปิด long ไว้ตรงนี้ นี่ถ้าซูมมาดูใน time frame 15 นาที เรามี long อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เราตัดสินใจเปิดไปด้วย สัญญาณทางเทคนิคนะคะ ก็เปิดเข้าไป วันนี้มันขึ้นไปแล้วตอนย่อลงมาก็ดูมันไปนะคะไม่เป็นไร เพราะว่า เราเปิดไปแล้วคุมโซนนี้ไปแล้วนะคะ ส่งกระสุนนัดนี้นายทหารนัดนี้ลงไปคุมโซนนี้ คิดว่าเป็นโซนที่โอเคกับเราแล้ว เรารับความเสี่ยงได้แล้วก็เข้าไปค่ะ จนตอนนี้มันก็ขึ้นมาแล้วก็ยังมาอยู่แถวแถวโซนเดิมค่ะ ก็ต้องลุ้นต่อไปนะคะสำหรับไม้นี้ว่าวันพรุ่งนี้จะได้ปิดไหม เพราะพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่วันศุกร์ตลาดก็ปิดเนาะ ก็เลยพรุ่งนี้จะเป็นการเทรดวันสุดท้ายของสัปดาห์ ถ้าขึ้นต่อเดี๋ยวคงจะดูนะคะว่า จะพิจารณาว่ามันได้ถึงเป้าหมายที่พอสมควรไหมคะที่จะปิด อันนี้ไม้หนึ่งฝั่ง long ไม้ที่2ไม้แรกนี่เรายังติดอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้ลบไปนะ เลื่อนกลับมาตรงนี้นะคะข้างบนนี้ นี่นะคะแล้วก็เนี่ยจะเห็นทั้ง2จุดตอนแรกติดอยู่แถวๆนี้นะคะ แล้วก็พอมันลงมา ไม่ได้รีบเปิดเลยนะคะ กว่าจะมาเปิดก็คือเมื่อวานนี้ เพราะว่ารอสัญญาณทางเทคนิคมาก็ถึงได้เปิดเข้าไปค่ะ อันนี้เป็นการตอบคำถาม จากท่านผู้ชมท่านเดิมนะคะ เมื่อวานนี้ตอบไปแล้ววันนี้มีคำถามเพิ่มเข้ามาอีก ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำถามดีๆ ก็คำถามหนึ่งถามว่าที่แอดมีติด long เอาไว้เนี่ยนะคะ แล้วถ้า ในการเทรดเนี่ยถ้าต่อไปเนี่ยนะคะ ตลาดมันลงลงลงไปเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนเป็นไปได้ ก็มันเป็นเทรนลงอยู่ใช่ไหมคะ ถ้ามันลงไปเรื่อยๆแล้ว ถามแอดว่าจะมีวางแผนยังไงนะคะ จะทำยังไงต่อไป จริงๆมันก็คือนี่แหละค่ะ ก็ที่ได้เทรดอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ อย่างเมื่อวานที่ action เข้าไป นั่นแหละ ก็เป็นการแก้เกม มันก็คือเนี่ยแหละก็คือเป็น action ที่ใน step ถัดไปถัดไปถัดไปนะคะ ก็อย่างที่ได้อธิบายไปเมื่อวานว่าพอเราติดไม้หนึ่งติดฝั่งไหนก็ตาม แต่ในกรณีนี้ยกตัวอย่างตามอันนี้คือเราติด long ติด long เสร็จ ทางเลือกของเรามีอะไรบ้าง เราจะเปิด long เพิ่มหรือว่าไปเจอเปิด short นะคะ ก็เปิด2ฝั่งนี้ ถ้าเราเทรดเป็น future นะ อย่างเงี้ยอะ ถ้าจะเปิด long เพิ่มก็เหมือนเป็นการไปซื้อถัวเฉลี่ยใช่ไหมคะ ราคาต้นทุนจะถูกลงนะคะ เฉลี่ยนะ ราคาเฉลี่ยมันจะถูกลง ทีนี้เราจะเปิดโซนไหนนะคะ เปิดโซนไหนก็ต้องตัดสินใจตามกำลังทรัพยากรของเรา และก็ได้อธิบายไปแล้วว่าที่ตัดสินใจเปิดโซนอันนี้เพราะอะไร เพราะว่าอย่างแรกต้องดูก่อนว่าความห่างของโซนเป็นความห่างตามที่ เรารับได้ตาม MM ของเราแล้ว ซึ่งตรงนี้ บางคนอาจจะวางโซนถี่กว่านี้ เช่นไม่ต้องรอมาห่างถึง 20-30 จุด อาจจะบอกว่าทุกๆ 10 จุดฉันจะเข้าแล้ว แบบแบ่งเข้าต่อไปได้ ถ้าเขามีกระสุนมากพอนะคะ ก็ทำได้ แต่ถ้าสมมุติว่า ถ้าเรามีกระสุนจะเทรดแค่2นัดทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย เราก็ต้องคิดดูว่าถ้าเรารีบเข้าไปมันห่างแค่ 10 จุด อ้าว 10 จุดเข้าไปเสร็จ แล้วถ้า สมมุตินะคะ นี่ยกตัวอย่างว่า ถ้าตอนนั้นเนี่ยเราเข้าไปณตรงนี้เลยนะคะ แถวๆนี้ 775 นะคะ จากตอนแรกติดอยู่ตรงนี้ แล้วเข้าไปตรงนี้ แล้วหมดกระสุนแล้วอะยิงไม่ได้แล้ว MM หมดแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะ เราก็ต้องยอมรับเพราะตลาดลงต่อ เห็นไหมคะ มันก็ลงมาถึงตรงนี้ แสดงว่าแทนที่ มันไม่ได้ขึ้นเลยอะตามที่เราคาดนะคะ เราก็คือมีนายทหาร2อันที่อยู่โซนค่อนข้างจะใกล้กันหน่อย แต่อันนี้มันก็ไกลกันขึ้นมา อันนี้ก็คือเนี่ยแหละค่ะ เป็นการตอบคำถามในเรื่อง ว่าถ้าผิดทางเราจะแก้เกมยังไง ก็อย่างแรกก็ดูตามโซนนี้ก่อนเลยนะคะ และอันนี้เลือกในทางที่เปิด long เข้าไปเพิ่ม เพราะว่าสัญญาณ long มาก่อนนะคะ ถ้ามีสัญญาณ short ก็สามารถจะเปิด short ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในพอร์ตส่วนตัวนะของจี้นะ เพราะว่า ในฝั่ง short เนี่ยเปิดได้เพราะมีจำกัดความเสี่ยงทางด้านฝั่ง short ไว้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ แต่ที่เปิด long เพราะสัญญาณ long มาก่อน สัญญาณ short ยังไม่มา สัญญาณ short ตอนนั้นกะจะไป short ตรงนี้แต่ตกรถและเลยไม่ได้ short ก็เลยรอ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  อาศัยจังหวะว่ารอไปเรื่อยๆค่ะ มันมีจังหวะที่เราคิดว่ามันได้เปรียบเป็นจุดที่น่าเข้าตรงไหนก็เข้าไปนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ มันก็ยังมีทำอะไรได้มากมายกว่านี้อีก ถ้าเราเทรดกับออปชันอย่างที่จี้เทรดกับออปชันก็คืออาจจะสามารถไป short option ได้ แต่ตรงนั้นน่ะ สำหรับจี้จี้มองว่ามันเป็นในขั้น Advance ต่อไปยังไม่ถึง step ที่จี้ควรจะทำในตอนนี้ เพราะว่าถ้า short option ในตอนนี้เนี่ย มันยังมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาที่เรายังไม่อยากรับได้ตอนนี้นะคะ ก็เลยเป็นทำในรูปแบบนี้ไปก่อนค่ะ มา confirm นะคะ ราคาปิดไปแล้วนะคะสำหรับตลาด tfex 4:55 นาทีแล้ว ปิดไปที่ 762.2 นะคะ ก็ราคาประมาณเดิม อ๋อลดลงมาเนาะใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ห่างกันอยู่ประมาณ 3 จุด เมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดกันประมาณ 2 จุดนะคะ ก็ยังอยู่ในโซนเดิมนะคะ และระยะวิ่งมาดูกรอบการวิ่งในวันนี้นะคะ low อยู่ที่ 758.2 ก็คือแถวๆนี้ ส่วน high ตรงช่วงที่ขึ้นไปจ่อตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 764.3 ค่ะ วันนี้วิ่งยังไม่ถึง 10 จุดเลยนะคะ ก็ถือว่าน้อยมาก ดูแท่งสิ เล็กมากเลย แต่อย่างน้อย ก็ต้องบอกว่ามันเป็น แรงเขียวแท่งแรกนะคะ ในหลายๆวัน มันก็เหมือนหักตัวกลับมาได้นิดนึง แต่มันจะขึ้นไม่ได้อีกไหม อันนี้ไม่มีใครรู้แน่นอน ถึงแม้เราอยากจะให้มันขึ้นแค่ไหนก็ไม่เป็นไร ก็ต้องปล่อยให้ตลาดเป็นผู้ตัดสินใจนะคะ เฉลยพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึง ในเมื่อเราเทรดไปแล้วก็จำกัดความเสี่ยงไปตามนั้นค่ะ แต่ถ้าดูตามเทรนด์นะคะ ใน 15 นาทีนะ มันยังเป็นด้วย moving average ยังเป็นเทรนลงอยู่ ยังไม่สามารถขึ้นไปได้ ตอนนี้ยังแบบมา test ในเส้น moving average นี้อยู่นะคะ ส่วนใน 60 นาทีนะคะ ก็ยังห่างเส้น moving average แต่เป็นเทรนลง day ก็เป็นเทรนลง เทรนลง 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 แต่เด้งได้ไหม เด้งได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการ rebound ขึ้นไปนะคะ ก็คือขึ้นไปหาเส้น moving average เพราะทั้ง 2 time frame เนี่ยใน day และใน 60 ยังห่างเส้น moving average อยู่พอสมควรเลยนะคะ ถ้ามันไม่เด้งก็อาจจะมีการพักตัวพักตัว sideway แล้วก็รอเส้น moving average แบบนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามารอตลาดเฉลยกันในวันพรุ่งนี้อีกทีนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมวันศุกร์เป็นวันหยุดนะคะ อย่าเทรดเพลิน พรุ่งนี้เทรดวันสุดท้ายค่ะสำหรับในวันนี้เรายังไม่มีการซื้อขายอะไรนะคะ ตัวนี้เป็น pending order ที่ตั้งรอปิดไว้เหมือนเดิม ก็ยังไม่สนใจมันเพราะยังไม่ไปเข้าโซนนะคะ แล้วก็มาเก็บราคาออปชันกันเลยดีกว่านะคะ Strike Price ของระดับ ATM นะคะ อยู่ที่ 775 โดยในวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าฝั่ง Call Option กลับมาเขียวได้เป็นวันแรกนะคะ ก็ดีใจกับฝั่งนี้ด้วยค่ะ Call Option เขียวเขียวเขียวเลย และก็ฝั่ง Put Option แดงไว้ตามระเบียบนะคะ แต่มาดูกันนะคะ เก็บราคากัน ระดับที่มัน OTM ไกลสุดอยู่ที่ 650 นะคะ ไล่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 ลงมา นี่นะคะวันนี้ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ของทางฝั่ง Put Option สังเกตไหมว่าตรงITM ไกลๆเนี่ยไม่มีคนที่มาตั้งแบบราคาเพี้ยนๆนะคะ ราคาแบบค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ ระหว่าง Bid กับ Offer ดูสมเหตุสมผลมากขึ้นนะคะ มาดูกันที่ Payoff Chart ต่อนะคะ Payoff Chart อันนี้ไม่ได้รวมตรง order ไว้แล้วนะคะ พอดีเมื่อสักครู่นี้มีกดเข้ามาดูก่อนหน้านี้แล้ว เลยเอามันออกไปแล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวอัปเดตล่าสุดก็เหมือนกับตัวเมื่อวานนี้นะคะ ทีนี้มีคำถามจากท่านผู้ชมท่านเดิมนะคะ ก็ต่อเนื่องมาก็เลยจะมาหน้านี้ค่ะ พอดีว่าแกดูที่ Payoff Chart ไปนะคะ แล้วสังเกตว่าบอกมาว่าทางแอดมินเนี่ยได้จ่ายค่าเบี้ยประกันไปทั้งหมด 14,600 ค่าเบี้ยประกันคืออะไร ก็คือค่า long option นะคะ นั่นแหละคือค่าเบี้ยประกัน เบี้ยประกันคือพรีเมียม และการจ่ายค่าเบี้ยประกันก็คือตอนที่เราไปซื้อ long option เปิด long option เข้ามา ทั้งหมดเนี่ยแหละทุกตัวเนี่ยนะคะ ซึ่งเอามาจากไหน ก็เอามาจากในชีต Excel ที่ดูตรงนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะบวกตรงนี้ก็ได้ เนี่ยบวกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นค่าพรีเมียมทั้งหมดกี่จุดกี่จุด รวมแล้วเนี่ยค่าเบี้ยประกันที่จ่ายไปนะคะประมาณ 14,600 บาทนะคะ 14,600 ทีนี้ เขาสังเกตว่า max loss ตรงนี้นะคะเป็น 19,800 ทำไมมันต่างกันทำไมมันต่างกับ 14,600 นะคะมันมาจากไหน โอเค ก็จะอธิบายแบบนี้นะคะ ตรง 14,600 เนี่ยเป็นค่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายนะคะแต่อย่าลืมว่าตรงนี้เนี่ยเรามีเปิดเพิ่มขึ้นคือจะมีพวกตัว future เข้าไปด้วยนะคะเนี่ยพอเรามี future เข้าไป max loss เนี่ยนะคะมันก็จะ ไม่เท่ากันนะคะ เพื่อให้เห็นภาพนะคะเดี๋ยวจะไปหยอดตัวเลขให้ดูในหน้า hehill.net กันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเว็บของ hehill.net นะคะซึ่งมันเป็นเอาไว้หยอดตัวราคาออปชันของ set50 นี้แหละนะคะ มันคล้ายๆกับตรงในสตรีมมิ่งที่เราดูเมื่อสักครู่นี้แต่ในสตรีมมิ่งเนี่ยมันจะพลอตให้เราโดยอัตโนมัติ โดยการลิงก์กับสถานะที่เรามีอยู่ในพอร์ตนะคะ ก็ในวันปกติที่บันทึกการเทรดเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ก็จะดูในหน้าสตรีมมิ่งเพราะว่าเปิดสตรีมมิ่งอยู่แล้วแต่ว่าใน hehill.net เนี่ยมีทำเอาไว้อยู่เหมือนกันนะคะก็มี save งานเอาไว้ในนี้ด้วยเพราะว่ามันสะดวกคนละแบบนะคะ และอันนี้จะดูในตอนช่วง weekly summary ใครติดตาม weekly summary ตอนเสาร์อาทิตย์ก็จะเห็นในหน้านี้นะคะตรงนี้ความแตกต่างของ Hehill กับตัว streaming อ่ะ ก็คือตรงนี้ใน Hehill มันจะสามารถหยอดตัวกำไรขาดทุนสะสมที่เราเก็บมาได้สมมุติเรามีปิดฟิวเจอร์อะไรก็ตามเรากำไรเท่าไหร่หรือขาดทุนเท่าไหร่มาใส่รวมกองไว้ตรงนี้มันก็จะช่วยอัปเดตในชาร์ตของเราออกมานะคะ ทีนี้เพื่อให้เห็นตัวอย่างจากคำถามนะคะให้ชัดเจนขึ้น ว่า พอเราเปิด long option เราจ่ายค่าเบี้ยประกันไปทำไม max loss มันแตกต่างนะคะ ยกตัวอย่างนะคะอย่างตอนนี้ในหน้า ราคาวันนี้เลยถ้าสมมุตินะคะว่าเราต้องการจะ สมมุติเราเปิด long put นะคะถ้าเราเปิด long put ที่775นะคะ775คือเป็นราคา ATM วันนี้เลยพรีเมียมอยู่ที่ก็คือเป็นฝั่ง offer นะตอนนี้อยู่ที่ 28.3 เราก็ใส่ไปนะคะ 28.3 เป็นค่าเบี้ยประกัน เปิด1 contract ก็พอนะคะให้เอาง่ายๆและเราก็กด paint ตรงนี้ นะคะเราจะเห็นว่าเราได้ชาร์ตแบบนี้มา max loss อยู่เท่าไหร่ตรงนี้นะคะ max loss ก็คือ 28.3 เห็นไหมคะจุดนะนี่นับเป็นจุด 28.3 คืออะไรก็คือเท่ากับตัวพรีเมียมที่เราจ่ายของค่า long put นี้ไปใช่ไหมคะ นะตอนนี้ยังเท่ากันอยู่ใช่ไหมคะเป็นค่าเบี้ยประกันเพราะว่ามันมีแค่ ตัวออปชันอย่างเดียว ทีนี้นะคะถ้าเราต้องการเปิด เรามี long put เราก็ต้องเปิด long option นะคะสมมุติเรามองว่าตลาดจะขึ้นเราจะเข้าไป long option เรา long ตอนนี้ set 50 set 20อยู่ที่ 762.2 อ่ะเราใส่ไปเลย762แล้วกันนะถ้วนๆ เรา long ได้ที่ราคา762 amount 1อย่าลืมนะตอนนี้อยู่ที่ 28.3 ใช่ไหมคะลบ 28.3 นะ เราพอเราเปิดฟิวเจอร์เป็นเท่าไหร่ มาดูกัน max loss เหลือลบ 15.3 ค่ะ เห็นไหมคะ max loss ลดลงแล้วไม่เท่ากับค่าพรีเมียมที่เราจ่ายไปนะคะ นี่แหละคือเป็นอะไรที่อยากจะให้เห็นชัดเจนเลย คือความแตกต่างตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าราคาที่เราเปิดตัวฟิวเจอร์นะคะ หรือว่าสถานะอื่นๆที่เราใส่เข้ามาในพอร์ตเนี่ย มันก็ทำให้ลดลงหรือเพิ่มขึ้น อยู่ที่ว่าจุดที่เราเปิดมันได้เปรียบหรือเสียเปรียบแค่ไหนนะคะ อย่างในกรณีนี้นะคะ เรา เปิด long ไปที่ long future ที่ 762 ทำให้ max loss จากตอนแรกที่มีออปชันเดี่ยวๆเนี่ยอยู่ที่ 28.3 ลดลงเหลือ 15.29 นะคะ ก็แสดงว่าความเสี่ยงลดลงอีก เห็นไหมคะ เป็นต้นนะคะ ก็โอเคนะคะ อันนี้หวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นว่าส่วนข้อแตกต่างตรงนี้มันมาจากไหนค่ะ ยังไงตรงนี้แนะนำเลยนะคะ ว่าอยากจะให้ลองหยอดดูเองค่ะ มาเล่นกับ Payoff Chart ลองหยอดดูเลย เปิดกับตัวหน้าตาราง Option เนี่ยแหละ แล้วลองหยอดดูว่าเราเปิด long เป็นยังไง ตัวเดียวเปิด short เป็นยังไง และถ้าคู่กับ future เป็นยังไง แต่ว่า แรกๆเลยเนี่ยเริ่มต้นเลยนะคะ ให้เราแค่ทำความเข้าใจกับแค่ long option ก่อน คือทำแค่อย่างเดียวก่อน แล้วก็ค่อยๆค่อยๆทีละ step ไป ไม่ใช่มาวันแรก โอ้โห เราจะเอาทุกอย่างเลย จะเอาทุกอย่างมาผสมกัน มันก็จะงงไปหมด แล้วมันจะ ข้อมูลเยอะเกินไปนะคะ คือ basic เรายังไม่แน่น เราก็จะต่อยอดไปเข้าใจที่ทำไมอันนี้มันผสมกับอันนี้ แล้วมันหน้าตาเป็นแบบนี้ เอ๊ะ แล้วถ้าผิดทางมันต้องแก้ยังไง มันเยอะเกินไป อย่าไปทำแบบนั้นค่ะ เริ่มแรกเลย เอาแค่ตัวเดียวก่อนว่าเราใส่ long call นี่มันเป็นยังไง แล้วพยายามค่อยๆมองมันไปเรื่อยๆนะคะ และถ้าเวลาเราเทรดเรามาใส่อันนี้เพิ่มลงไป มันทำให้ความเสี่ยงเป็นยังไง จุดไหนได้เปรียบ เนี่ยแหละค่ะ เริ่มไปแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะต่อยอดไปได้เองค่ะ สำหรับราคาทองคำนะคะ มาดูกันค่ะ เมื่อวานนี้ เป็นท่าที่แบบคิดเลยนะคะ ดูสิมันคล้ายๆเหมือนเดิมเลยอะ่ะ คือมัน sideway up นะคะ เนี่ยใน 1 ชั่วโมงนะ time frame 1 ชั่วโมง ขึ้นลงพันไปพันมาอยู่เนี่ยนะคะ อย่างเมามันเลย แล้วก็อันนี้ชุดที่เราบอกว่าเมื่อวานนี้มันหลอกขึ้นแล้วก็ตบลงมา สำหรับเมื่อวานนะคะ มันเหมือนกับจะขึ้นอย่างเดียว เพราะว่ามันโดนตบมาจากวันก่อนแล้ว ลงมาเสร็จแล้วก็ขึ้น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  มาถึงตอนนี้นะคะ ในตอนนี้เนี่ย มันเบรกแนวของตรงนี้มา high ตรงนี้มานะคะ ยังไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้เลยหรือเปล่า เพราะทุกครั้งเนี่ยที่มันทำยก high ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวมันก็จะย่อลงไปนะคะ แต่ตรงเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะแบบทำท่ายากคือคนเคยชินแบบนี้แล้วไง เคยชินว่ามัน sideway up อันนี้เอ้ยเบรกมาเดี๋ยวมันก็จะลง มันก็อาจจะพุ่งต่อขึ้นไปเลยก็ได้ เพราะว่าดูก้อนนี้ความแตกต่างของมันนะคะ เนี่ยชุดที่ก่อนหน้านี้เวลามันขึ้นมาชนแล้วมันลงเลยเพราะมันยังยืนไม่ได้ใช่ไหมอันนี้คือใน1ชั่วโมงนะคะชุดนี้เช่นเดียวกันแท่งนี้เบรกขึ้นมาเสร็จเบรกกับยอดนี้มานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยแท่งถัดไปตบลงไปเลยทันทีลงไปในโซนเดิม แต่ให้สังเกตแท่งนี้ค่ะ พอมันเบรกอันนี้คือ high เมื่อวานก่อนนะเบรกขึ้นมาเสร็จแล้วก็ยืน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 ตั้งหลายชั่วโมงนะคะยืนเสร็จก็คือแนวนี้ยืนเสร็จและทำท่านี้เบรกไปแท่งนี้ แท่ง1ชั่วโมงนี้จริงอยู่ที่มันโดนตบลงมาเป็นแท่งแดงนะคะเหมือนกับว่าไม่ได้เบรกปื้ดไปทีเดียวแต่ให้สังเกตค่ะว่า ในแท่งถัดมา2ชั่วโมงถัดมาเนี่ยชั่วโมงถัดไปยังยืนได้และเป็นการยืนแนว high เมื่อวานคือมันสวยนะคะมันเหมือนกับพักตัวอยู่และแท่งนี้ ก็ยังยืนได้อยู่เพราะฉะนั้น จี้มองว่าถ้ามันยังยืนได้ต่อก็น่าจะมีสิทธิ์ขึ้นต่อไปได้ และถ้าขึ้นต่อไปได้จี้มองว่าแนวต้านถัดไปก็ต้องอยู่ที่ high ของ week นี้นะคะก็คือแถวๆ1933อาจจะ ผ่านขึ้นไปได้ด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าดูใน4ชั่วโมงมันก็เป็น sideway แบบคือเป็น channel อย่างนี้เหมือนกัน channel คือเป็นกรอบเนี่ยขึ้นข้างบน อันนี้ตีให้ดูคร่าวๆเนี่ยเอาตัวนี้อุ้ยเอาตีผิดเนี่ยนะคะ <laughs> ไม่ได้ตีนานคือแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหชอบใช้ channel มากเลย มันตีจาก low มา low นะแล้วก็นี้ นี่นะ อย่างนี้ นี่นะคะประมาณนี้เวลาตี channel นะคะพยายามอย่าให้มันชันอย่างเงี้ยเกินไปนะคะให้มันป้านๆประมาณมุมแบบกำลังเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังดีและให้มันชนเส้นให้เยอะที่สุดนะคะข้างบนเนี่ยโอเคละให้มันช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 นไม่ต้องไปแบบโอ้โหยกเป๊ะๆอย่างนี้ อย่างเงี้ยโอ้โหกว่ามันจะไปถึงตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมคะให้มันอยู่จุดที่มันชนเยอะๆที่สุดนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเช่นเดียวกันเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นองศา เนี่ยให้มันเจอ ที่เอามาวางแนวนี้เพราะว่าตรงนี้ชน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 อย่างเงี้ยข้างบนนี้ก็ขยับหน่อยให้มันชนชนมันก็อาจจะมาถึงตรงนี้ได้แต่ก็ไกลไปเนาะไม่รู้จะถึงหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ จริงๆแต่ก่อนนะชอบตี trend line เหมือนกันนะคะแต่ตอนหลังรู้สึกว่ามัน subjective เกินไปบางทีเรา มันเบี้ยวองศาเบี้ยวนิดนึงโอ้โหราคาเปลี่ยนไปเยอะนะคะแล้วบางทีเราไปแบบ bias อยากจะไปให้ถึงตรงนั้นมากเกินไปก็เลยไม่ได้ใช้ค่ะใช้เป็นเส้นแนวนอนเนี่ยรู้สึกว่ามันมั่นคงกว่ามัน solid กว่านะคะ มาทางซ้ายมือค่ะ อันนี้ตะกี้เราพูดถึงใน4ชั่วโมงไปแล้วนะว่ามันก็ดูเหมือนจะ up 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 ถ้าขึ้นนะถ้ายืนได้มองว่าต้านอยู่ที่ high ของ week แถวๆ1933และ เดาเอาว่าน่าจะแลบขึ้นไปได้อีกหน่อยนะคะ ส่วนใน day นะใน day ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็บอกว่าที่บอกว่ามันยังอยู่ในกรอบตรงนี้ คือกรอบต่ำกว่าก้อนนี้มา แล้วตอนนี้อยู่ในก้อนนี้นะคะ ตรงนี้ มันยังยืนได้สวยตรงที่ว่ามันยืนเส้น moving average ได้ค่ะ แต่มันจะขึ้นได้ถึงไหนเนี่ยไม่รู้ และ ถ้ามันขึ้นแรงๆเนี่ยก็อาจจะไปได้ถึงตรง high ของมันตรงนี้เลยนะคะ หรืออาจจะขึ้นมาถึงแถวๆก้อนตรงเนี้ยนะคะ high มันนี่อยู่แถวๆ1974 75แถวๆนั้นนะคะ หรือไม่งั้นนะ ถ้ามันจะเป็นทรงเดิมมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือที่มันขึ้นมาเสร็จแล้วก็พักตัวพักตัว sideway เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเสร็จพอ break ลงมาเบรกลงมานะคะ และตอนนี้มา sideway ในกรอบข้างล่างนี้ใหม่ก็อาจจะเริ่มอย่างนี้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  แล้วก็ นี้แล้วก็อาจจะลงต่อ อันนี้ถ้าแนวลงนะ แต่ถ้าขึ้นก็คงจะขึ้นไปชนแถวๆนี้ก่อน แล้วก็ค่อยดูท่ากันอีกทีนึงค่ะว่ามันจะยกตัวขึ้นไปใหม่นะคะ ก็สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำก็เป็นไปตามนี้นะคะสำหรับในวันนี้ถึงแม้เราจะ bias ให้มันขึ้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีสถานะ buy อยู่ 2 และ sell 1 ก็อยากจะให้มันขึ้นไป match ฝั่ง buy ก่อน นี่ฝั่ง buy วันนี้กลับมากำไรอีกแล้วเห็นไหมคะ ตอนนี้กำไรอยู่ 7 เหรียญกว่า ก็ยังไม่ได้ปิดสักทีนะคะ รอต่อไปแล้วก็ total loss ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 เหรียญด้วยนะคะ เห็นไหมตอนนี้ equity กับ balance มาใกล้กันอีกแล้วค่ะ ก็ยอดเยี่ยมนะคะ คือดีใจกับตัวเอง <laughs> ขอให้พอร์ตมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ฝากติดตามกันไปนะคะ สำหรับบันทึกการเทรดในวันนี้ก็คงจะขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ